สวัสดีครับ อยู่กับผม Xemandeen และเกม Don't Starve Together กับความสามารถต่างๆของคทาในเกมและสิ่งก่อสร้างที่เกี่ยวข้อง ชิ้นแรก Weather Pain สามารถเรียกพายุออกมาโจมตีแบบสุ่ม พายุมีพลังโจมตีสูงสุด 42 ต่อวินาที ทำลายสิ่งก่อสร้างและวัตถุที่มันวิ่งผ่าน สามารถใช้งานได้ 15 ครั้ง Fire Staff สามารถโจมตีเป้าหมายและทำให้เป้าหมายติดไฟ สามารถเผาสิ่งของและจุดกองไฟได้ Fire Staff มีจำนวนครั้งการใช้งาน 20 ครั้ง ใช้ค่าสติ 1 หน่วยต่อการใช้ Ice Staff สามารถใช้เพื่อแช่แข็งเป้าหมาย ซึ่งบางตัวอาจต้องใช้มากกว่า 1 ครั้งเพื่อทำให้มันติดแช่แข็ง สามารถใช้งาน 20 ครั้ง ใช้ค่าสติ 1 หน่วยต่อการใช้ Telelocator Staff สามารถใช้เพื่อ teleport เป้าหมายแบบสุ่มสถานที่ สามารถใช้กับตัวเอง เพื่อน หรือศัตรูได้ โดยเป้าหมายจะถูกฟ้าผ่า 1 ครั้งและวาร์ป ถ้าหากมี Telelocator Focus อยู่ เป้าหมายจะถูกส่งไปที่นั่นแทน การใช้ในถ้ำใต้ดินจะไม่เกิดการวาร์ป แต่จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวและมีหินถล่มบริเวณเป้าหมายที่เลือกแทน สามารถใช้งานได้ 5 ครั้ง ใช้ค่าสติ 50 หน่วยต่อการใช้ Telelocator Focus เป็นสิ่งก่อสร้างที่ใช้กำหนดจุดวาร์ปของ Telelocator Staff ต้องใส่ gem สีม่วง 3 อันที่เสาแต่ละด้านเพื่อใช้งาน 1 ครั้ง หลังจากนั้นต้องใส่ใหม่ The Lazy Explorer มีพลังโจมตี 10 เมื่อถือจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 25% สามารถใช้วาร์ประยะสั้นๆไปยังเป้าหมาย ใช้งานได้ 20 ครั้ง ใช้ค่าสติ 15 หน่วยต่อการใช้ Deconstruction Staff ใช้รื้อถอนสิ่งก่อสร้างหรือแยกส่วนประกอบของไอเทม โดยได้รับวัตถุดิบแบบเต็มจำนวน สามารถใช้งานได้ 5 ครั้ง ใช้ค่าสติ 20 หน่วยต่อการใช้ Star Caller Staff ใช้เรียกลูกไฟให้แสงสว่าง ลูกไฟสามารถใช้ทำอาหารได้เหมือนกับแคมป์ไฟ ฟื้นฟูค่าสติ 25 หน่วยต่อนาที สามารถใช้งานได้ 20 ครั้ง ใช้ค่าสติ 20 หน่วยต่อการใช้ Mooncaller Staff ใช้เรียกลูกไฟให้แสงสว่าง ให้ความเย็นเหมือนกับแคมป์ไฟสีฟ้า สามารถใช้งานได้ 50 ครั้ง ใช้ค่าสติ 20 หน่วยต่อการใช้ Moonstone เป็นสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในแมป ใช้ Moon Rock ในการซ่อม สามารถเปลี่ยนให้ Star Caller Staff กลายเป็น Moon Caller Staff ในวันพระจันทร์เต็มดวงได้ เทคนิคการใช้งานคทา Weather Pain มีการโจมตีที่เป็นแบบสุ่ม เหมาะสำหรับใช้โจมตีศัตรูที่มีการเคลื่อนไหวช้าหรือไม่มีการเคลื่อนไหว และมีการเรียกลูกน้องที่อ่อนแอ เช่น Big Tentacle Poison Birdnut Tree และ Spider Queen Telelocator Staff สามารถใช้วาร์ปบอสในกรณีที่เราไม่พร้อมสู้ Deconstruction Staff สามารถใช้แยกส่วนประกอบของไอเทมที่จำนวนครั้งการใช้งานใกล้หมด เพื่อ craft ใช้งานใหม่ได้ Star Caller Staff ลูกไฟจะฟื้นฟูค่าสติ 35 หน่วยต่อนาทีให้กับวิลโล สามารถใช้จนจำนวนครั้งการใช้งานใกล้จะหมด แล้วค่อยเอาไปเปลี่ยนเป็น Moon Caller Staff ได้ Moon Caller Staff สามารถปักทิ้งไว้ที่ Moonstone โดยมันจะให้แสงสว่างและทำความเย็นตลอดโดยไม่ลดจำนวนครั้งการใช้งาน เพื่อนๆ คนไหนมีคำแนะนำหรือเทคนิคการใช้งานคทานอกเหนือจากนี้ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้เลย ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ